อ้าวพี่น้องสระลา
เอาไปปลูกเสร็จวะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องม่อน WY คือเรา
ทางนู้นเป็นหยังกันอีก
หยังมีเรื่องหยังกันเดี๋ยวนี้สองคู่หู ฮะ ฝรั่งมาแต่
โอ้นกก็หันเม็ดจะได้ยังมาอันหอมแดงพริกแห้งกระเทียมไข่ไก่นะครับหอมแดงพริกแห้งกระเทียมไข่ไก่
เป็นบ่เหรอ
ปฏิบัติได้หอมแดงพริกแห้งกระเทียมไข่ไก่ครับ
เป็นบ่ โอ้
ไข่ไก่3 โลร้อยไข่ไก่บ้านแม่มที่3
อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับผม
โลร้อย
อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
พิมพ์หลวงครับตื่นแต่เช้าครับ
สอบมุกกันแต่เช้าเลยเด้อเดี๋ยวนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
มันบ่มีหยังไรก็ซ้อมมุกกันเลยนะสิครับมันว่าภาคบ่ายมาก็ซ้อม
เอาแท็กซี่เอาแท็กซี่
จังสี่ก็จังมัน
เอาพี่น้องสระลาเชิญมวนสระลา
ถามกันอยู่นี่
สวยอีนี่ แม่มันสิบอลระเบิดสิเขาบอกทบอะไรม่อน
บอกว่าได้ยินเสียงว่าหันเพิ่นว่านั่นอีหยังก่อนหอมแดงพริกแห้งกระเทียมไข่ไก่เลยครับหอมแดงพริกแห้งกระเทียมไข่ไก่ว่าซั่นว่าไข่ไก่3
ใครเพชร
โลร้อยไข่ไก่3 โลร้อยเอาไข่ไก่จะได้ว่า3
บ่
โลร้อย
โอ้ฝรั่งมองเรื่องจะว่าอีหยัง
โอ้ไข่ไก่หีแมนจะได้3 โลร้อย
ไกลๆ3 โลร้อย
ใครใคร
มันบ่แมนเขาจะว่าหอมแดง3 โลร้อยเออ
หอมแดง3 ตัวร้อย วันนี้ไปซื้อเขาว่างไงบัดนี้
บัดได้ยินว่าไข่ไก่3 โลร้อยแต่เดี๋ยวนี้อันผู้ไปนั่นน่ะไอ้ไปว่าหัน
พูด ไปซื้อ
อะ
มีอย่างสอน สวย
สวยดี
เอาบัดนี้เคยเห็นขายโอ่งบ่โอ่งของ
ครับผม ไผ่โอลาบุรี
เดี๋ยวผมบอกเอง ขายโอ่งของแท้ของราชบุรีไม่มีแตกเพิ่นว่า พอตกหลุมแล้วแตกเพี้ยรถแตกเป็นบางใบครับเพิ่นว่า
บ่แต่งได้เจกูแล้วเอาไปทุบซิ
ครับผม
ครับยามมื้อเช้ากัน
ครับพี่ฮะยามเช้าครับ
ครับจัก
มันก็บ่มีอย่างไรมียามเช้าครับหัวพอจะตื่นเดี๋ยวค่อยๆจะไปเกลือใกล้เล็กน้อยเนี่ยได้อายพอลงมา
ครับ
เอามาเศร้ามันก็บ่มีหยังหลาย
ว่ายถามแนวเมื่อคืนนี่ เป็นหยังมานอนข้างนอกมันไหนฮ้อนบ่ในห้อง
มันหนาวครับผมอยาก
กลับมาผู้นึงกลับมาได้กินเหล้าประมาณเที่ยงคืนพี่น้องเห็นก็นอนขบปอกหม่องอยู่
บ่ มันหนาวของห้องบ่ได้บักผ้านี่มันล็อกห้องครับผม
ว่าไปเบิ่งว่าไปเบิ่งช็อตนี้ได้
บักผ้านี่มันล็อกห้องผมไปครับจักมันเป็นเหี้ยคือกัน
โอ้
เห็นแต่นอนอยู่แค่พี่น้อง
โอ้ย สวยดี
ผมกำลังสิย่างมากินน้ำเนาะ
เดี๋ยว
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สินอนอยู่
หยุดหยุดหยุด หยุดก่อน เอารีใหม่รีใหม่เอารีใหม่ปั๊บมีคำถามรีใหม่หนึ่งสองสาม
เอาว่า
เอา
เนี่ย
บอกที่
เหรอ
บอกที่
บ่หันบ่
เออ
บักผ้าเราของว่าไงครับไม่พวกของครับคือจังเมียอะไรอย่าง
อ่ะ
บ่ล็อกจังได
นี้
ไปเฮาสแตกตั้งแต่เราเนาะ ห้องบ่เข้าจักเทื่อก็ล็อกเลยแล้วเนี่ยล็อกกัน
เอาคือเดี๋ยว คือจังไปหลอกเห็นตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเต้นกันอยู่บ่แม่นบ่
บ่ตอนเต้นเนี่ยเต้นอยู่ครับแต่ว่าบัดนี้
เต้นอยู่น้ำกัน เต้นอยู่เต้นอยู่น้ำกันจังไดได้คือได้ไปล็อกห้องฮะ
เต้นอยู่นำกันบัดนี้ จะมันไปทางไหนอีกแล้วบัดนี้
โอ้ฝรั่งก็เลยของขึ้นฝรั่งก็เปิดเพลงขึ้นก่อน
หลักฐานยังบ่เก็บเลยพี่น้อง
หลักฐานยังบ่เก็บครับยังอยู่คือเก่าครับตู้ครับ
โอ้ย
ยังอยู่คือเก่าครับ
บอก
ยังอยู่เหมือนเดิม
เห็นเต้นนำกันอยู่ยังมาก็ได้ปิดกันอยู่อ่ะ
มันโนแมนไอ้เข้าไปก่อน
บ่
เข้าไปแล้วมันคือบ่เข้าห้องจักเที่ยเสียเด้
กว่าสิได้ลอกนะพี่น้องเอา กินแต่ผู้เดียวเนาะสองเป๊กผู้หนึงก็เครียดเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่ฮอดคิวกูจักเที่ยบัด
บ่ฮอดคิวกูจักเที่ย
แก้วเป็กก็ยังมีอยู่
แต่ว่ามันบ่คือบ่ฮอดคิวกูจักเที่ย
อุ้ย ไม่ได้เป็นจังสันไม่ได้เป็นจังสันคอยเคลียร์แต่บางเวนเอาบัวานจะคอยคุณกระปูตัวคอยไปเห็นอย่างฝรั่งมันฮอนแด
มันเป็นไง
ไอ้ว่าไอ้ได้ไอ้ได้ค่อย
เอ้า
มึงอยู่ซีเมนบอล
ไอ้ก็คิดว่ามันสิมีละล่ะเอ้ยไอ้เลยพาไป
ที่ดังเจ้าจะเอิ้นคอยไปเพราะไอ้ได้ค่อยให้ค่อยนอนเว้นอย่างเดียว
โอ้จังซั่นติซั่นโอ้เวลานอนเว้น
นอนเว้นอย่างเดียวเขาเว้นบ่าย
เขาเว้นบ่าย
เขาเว้นบ่าย
พาไปหาอีปูพี่น้อง
สวย
ครับผม
บัวฮอดหู
ได้ตั้งบอกกองมากครับบอกกองเท่าว่านเลยครับนี่ครับบอกกองครับผม
สมพนำเนี่ยวันที่เมียงอุบลบ่ฮู้จักจักบังมีการไปแนะนำเพิ่นอีกเฉย
แมนเจ้าจังหวัดไหนสารคามไหมเนาะ
สารคาม
เจ้าหูพื้นที่ปะ
ฮะ
โขชีมูล สวยดี
บ่รู้เรื่องบ่รู้เล่าแต่ว่าไปได้เสยว่ะโอ้เนาะซัวคักๆว่ะ
ครับผม กลับไม่ยังครับบอกได้ยัง
บ่รู้เรื่องบ่รู้เล่าเลยยังมีการไปแนะนำเพิ่นมา
ไม่ยังเศร้า
ทางนี้นะครับมาจากของชีมูลว่าซั่นว่า
ทำพญานาคทำพญานาค
มีการแนะนำอีก
ทำพญานาคทำพญานาค
ทำพญานาค
โอ้ฝรั่งโมเรื่องฝรั่งพญานาคมุดดินฝรั่ง สวยนี่ไปเลย
ไปได้เสย ตั้งที่ว่าเมื่ออุบลบ่เคยมาจักอย่างโอ้สารคาม
ครับผม เอาสำเนียงครับฝากไว้สำเนียงนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมมีอย่างไรครับผมเจอคลิป
ขอบคุณครับ
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
หน้าครับโควิดระบาดแห้งช่วงนี้ก็
อย่าขำหลายครับอย่าขำหลาย
อย่าไปเครียดนะ ขันมักมวนกับมามักมวนน้ำกันครับ
ครับผม
แต่ว่าจะมาดู
เอาจังซี่เอาจังซี่แล้วพี่น้องนะเอาจังซี่
อ้าวพี่น้องสดาลา วันนี้โควิดระบาดกันอยู่เด้ออย่าไปเครียดจังไร
สั่นดอกว้าสั่นดอกว้านำพ่อ สั่นดอกว้าพ่อ
สนุกว่าว่าผมแมน
สันดอกว่าแบบเอาแท็กซี่กันนี่นะ
อันพี่น้องกับโควิดระบาดอยู่ในช่วงนี้จะไปเครียดจังไรมีอย่างก็ซอยกันไปนะครับเนาะเอาเซิร์ชมวนสดาลา
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่นะยัง
อาจารย์นี่สัญญาณไหม
ลาแบบ
สวัสดีครับ โอ้ย อันนี้ก็บ่มีอะไรหรอกนะมีอะไรก็ทำกันไปนะ
โอ้ยมันบ่แม่นใหญ่แล้วเอา
โอ้ย ประยุทธ์ประยุทธ์
มันบ่แม่นใหญ่แล้วเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นโอ้ บ่แม่นแล้วนี่
ประยุทธ์
พอแล้วพอแล้ว
ประยุทธ์จันโอสถ
ลงซีนแล้วลงซีน
ลงซีน
ลงซีน
โอ้ยจะลงซีนสมมติเนี่ย
บ่ แสดงว่าบ่ทันได้สวงแสดงว่าบ่ทันได้สวง
แสดงว่าว่าในสวง
แสดงว่าเจ้ามาทะเลสวง
อ๋อแสดงว่าเรายังไม่สวงนะ
มันต้องทอดกัน
มันต้องถอนใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรก็ทำกันไปนะ ไปนู่นเลย
มื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟังคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้ ก็เป็นครั้งแรกนะครับเนาะที่เงินเดือน YouTube ออกนะบางคนก็สงสัยว่ามันได้จักบาทวะ ของผมมันได้ประมาณ 140เท่าไหร่วะ144เหรียญครับ ได้เป็นเงิน3,600ประมาณ3,500 3,600นี่แหละ แต่ว่าผมใช้เงินนั่น ตรงไอ้ไปซื้อไอ้ที่ว่าของผมมันเฮ็ดบ่ได้เนาะครับ ผมใช้ไปซื้อมา ซื้อมาก็2,000นี่แหละ2,000กับให้ค่าเขาเฮ็ดให้อีกครับผม สรุปแล้วเดือนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณ1,000นี่แหละ <laughs> ถ้าอยู่เบิดเดือนได้กำไร1,000สายชาร์จขาดไป2อัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้หลายแหมครับ เขาบอกว่าเดือนนี้มันเป็นครั้งแรกที่ว่ามันได้น้อยเดะครับเดะ เดือนเนี้ยมันเป็นของพี่ลิ้นก็เหมือนกันของพี่ลิ้นแค่บ่กี่บาทเลย มันบ่รู้ว่ามันเพิ่งเปลี่ยนกฎใหม่มันเป็นเริ่มต้นปีหรือเปล่า นั่นล่ะมันก็เลยได้น้อยของพี่ลิ้นก็ได้น้อยครับได้น้อยของทุกคนได้น้อยเบิดครับเดือนนี้ ว่าสอบถามไปยังหลายๆคนครับ ก็เลยว่าสิ เซาพาทัดเฮ็ด YouTube แล้วครับก็สิเปลี่ยนไปเฮ็ด Pornhub กลุ่มรายลับทัดเดินดงไปซั้น <laughs> คือบ่
ข้อตกบ่สูง
กลุ่มลับทัดเดินดงพุ่นน่ะคือบ่พี่น้อง <laughs> มันก็แต่ละคลิปมันก็ได้บ่หลายเดะครับแต่ละคลิปมันก็แล้วแต่คลิปเนาะบางคลิปแต่ตอนนั้นของเดือนที่แล้วนั่นคือว่าทัดบ่ทันได้มานะครับเนาะช่วงนั้นผมเฮ็ดได้ทัดก็กลับบ้านไปช่วงปีใหม่พอดี มันก็แต่ละคลิปก็มันก็บ่หลายครับมันก็แต่ละวิวมันก็ได้5,000 7,000 10,000 20,000 30,000มันก็แล้วแต่คลิปครับแต่ว่ามันก็สิได้คลิปละประมาณคัน5,000นี่ได้50บาทประมาณเฉลี่ย50บาท 10,000นี่สิได้ประมาณ100ถึง200แต่ว่าก็บ่ฮอดบางคลิปถ้ามันติดลิขสิทธิ์หรือว่าติดอิหยังที่มันเป็นสีเหลืองๆเนาะมันก็สิได้น้อย สิได้น้อยมันก็แล้วแต่คลิปเราเบิ่งคนเบิ่งแต่ละคลิปมันก็เบิ่งบ่คือกันแต่ว่าเฉลี่ยโดยรวมแล้วถ้า20,000นี่มันสิอยู่ประมาณ5เหรียญ6เหรียญ5เหรียญ6เหรียญนี่แหละถ้าว่า20,000วิวครับ แต่30,000ก็ประมาณ8ครับประมาณ8เหรียญ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับมันบ่แน่นอนแหมมันขึ้นขึ้นลงๆห่าลางเที่ยมันขึ้นไป20เหรียญจั่งซี้ห่าลางเที่ยมันก็ อยู่ในไอ้โปรแกรม YouTube Studio มันก็จะลดมาเหลือ10เหรียญจั่งซี้ครับก็บ่รู้ว่าเขาเบิ่งจั่งใดแล้วมันเป็นสาเหตุเพราะอิหยัง ผู้ใดรู้ก็บอกผมเบิ่งแหน่นะครับผมก็เบิ่งบ่เป็นเนาะเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดครับ อันนี้ก็ กะว่าสิโอนเงินให้คนเขาเฮ็ดให้ล่ะครับเพราะว่าคันบ่ได้เขาเขาก็มันก็ใช้บ่ได้เนาะ แต่ว่าคิดว่าก็ เก็บไว้ก่อนครับห่าเที่ยลูกพี่บ่จ่ายเงินเดือน ก็พอสิได้ติดเพิ่นไว้เดือนหน้าจั่งรวบยอด มันก็ม่วนครับเฮ็ดอันนี้ก็ม่วนก็พอเป็นมันก็บ่ได้หลายดอกเป็นรายได้พอหลักอย่างหนึ่ง หลักอย่างหนึ่งของ บ่แม่นรายได้หลักหรอกรายได้เสริมพอได้ซื้อข้าวต้มขนมครับ พอได้เก็บไว้ เพื่อว่าเป็นทุนในเราในอนาคต เพื่อว่า จะไปตีหลีครับ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น เก็บเป็นทุนไว้ห่าเที่ยผมมีโครงการนะครับผมมีโครงการที่ว่าใหญ่ ในผมวางแผนไว้เดะ ในชีวิตผมนี่มีโครงการผมสิวาง step ไว้โครงการของผมนี่ก็คือสิเฮ็ด
ตีหลีทั่วไทย
ฮะ
ตีหลีทั่วไทยเหรอโครงการนะ
อ้าว แหน่มึงคือรู้วะ ตีลีทั่วไทยนะครับเฮ้ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นครับพี่น้อง ผมสิอยากเฮ็ดแบบว่า อยู่บ้านผมมันเป็นมีสวนยางหลายเนาะครับเนาะมีสวนยางพาราหลายผมก็อยากเปิดเป็นร้านที่ว่ารับซื้อเนาะครับเนาะให้พ่อกับแม่นี่เพิ่นรับซื้อ ซื้อแล้วเราพอได้จำนวนจำกัดแล้วเราก็เอาไปขายส่งครับ นี่แหละครับคือผมก็อยากเก็บเงินแต่ว่ามันใช้ทุนหลายเพราะว่าของมาขายมันก็ หลายเนาะว่าง่ายๆ ตันหนึ่งสองตันมันก็ใช้เป็นจำนวนเงินที่หลายครับผมก็เลยพยายามเก็บไว้ แต่ก็ต้องคิดเบิ่งก่อนว่ามันสิได้คุ้มเสียบ่ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าขนส่งมันก็หลายแล้วสถานที่เรามันก็จะเหม็นครับ กับเกี่ยวกับขี้ยางมันก็สิเหม็นจักหน่อย ก็เลย เอ๊สิเฮ็ดหยังดีคันไปอยู่บ้านซั้นเดะเดี๋ยวนี้ ผู้ใดมีไอเดีย ดีๆก็ชี้แจงกันเด้อครับเด้อ